ต่อเนื่องการเรียนรู้ อยู่ที่ปัจจุบัน ถ้าเราอยู่ที่ปัจจุบันปุ๊บเนี่ยจิตก็จะมีสติ ลงที่วิหารธรรม แล้วก็รู้ทันอายตนะทั้งหก รู้ทันกายรู้ทันใจรู้ทันขันธ์ธาตุอายตนะ ปฏิจจสมุปบาท รู้ทันธาตุ18อินทรีย์22หรืออริยสัจ4ก็คือรู้ทันรูปและนามนั่นเอง พอเรามีสติปุ๊บตั้งมั่นต่อเลย อยู่ที่ปัจจุบันทันทีแล้วก็เอาจิตที่ตั้งมั่นนั้นมารู้กายรู้ใจ คราวนี้รูปและนามก็จะแยกออกจากกันตรงนั้น เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตั้งมั่นต่อเนื่องด้วยการอยู่ที่วิหารธรรมของเราไป นั่งกรรมฐาน หายใจเข้าก็รู้สึกตัวหายใจออกก็รู้สึกตัว หายใจเข้าก็เห็นร่างกายนั่ง เห็นร่างกายทั้งตัวเนี่ยนั่งหายใจเข้าหายใจออก ไม่เพ่งไม่ควบคุมเอาไว้รู้สบายๆลงที่ร่างกายทั้งร่างกาย อันนั้นก็คือจิตนั้นมีสติประกอบด้วยสมาธิ ทำไมถึงประกอบด้วยสมาธิเพราะจิตน่ะ ไม่ได้ไปเพ่งเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้หลงแล้วไหลออกไป จิตเราฝึกมาตั้งแต่วันแรกวันที่สองแล้ว เราฝึกรู้ทันจิตที่ไหล จิตที่หลงจิตที่เพ่งจิตที่บังคับแล้วก็พาจิตกลับมาที่วิหารธรรม เราทำบ่อยๆบ่อยๆจนจิตเริ่มชินในการรู้อารมณ์ แล้วรู้ทางกลับที่ฐานได้ง่ายขึ้น ฝึกอย่างเงี้ยต่อไปจิตก็จะสามารถเอาตัวเองรอดได้เวลาที่มีวิกฤตเกิดขึ้น เวลาที่โกรธโลภหลงอารมณ์ใดกระทบแล้วทำให้ความโกรธเลื้อยขึ้นมา จิตจะเห็นความโกรธเลื้อยขึ้นมาบางครั้งถ้าเห็นแล้วเนี่ย มันไม่ตั้งมั่นมันวิ่งไปหาความโกรธไปจับความโกรธไปจับความ เศร้าไปจับความเสียใจ ถ้าจิตไหลไปแล้วเราจะเห็นจิตเนี่ยไหลออกจากฐาน วิ่งไปจับความโกรธ พอรู้ทันปั๊บเนี่ย จิตจะกลับมาที่ฐานง่ายขึ้น แต่ก่อนพอโกรธเนี่ยไม่ได้เห็นเลยนะว่าเรากำลังโกรธแต่เราไปเห็นไอ้วัตถุที่ทำให้เราโกรธเนี่ย แล้วไปจมที่อารมณ์โกรธแล้วทำให้โกรธนั้นพุ่งพล่านขึ้นมาไฟของความโกรธยิ่งมากขึ้น แต่พอเราฝึกรู้ทันแล้วกลับมาหลงรู้คิดรู้เพ่งรู้แล้วก็หมั่นพาจิตกลับมาที่ฐานทำบ่อยๆจนจิตเคยชินในการกลับมา บางครั้งดีกรีของความโกรธมันแรงแต่พอรู้ทันปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถพาจิตกลับมาที่ฐานง่ายขึ้นเพราะเราฝึกของเราอยู่เรื่อยๆ โกรธจะแรงโมโหจะแรงหลงจะแรงพอรู้ทันปุ๊บพาจิตกลับมาง่ายขึ้นจิตก็ปลอดภัยจากอารมณ์ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้ฝึกแบบนี้พอเวลาโกรธเกิดขึ้นเราจะไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยเราจะไปสนใจไอ้คนที่ทำให้เราโกรธนั่นแหละ แล้วเราก็จะถูกความโกรธนั้นเนี่ย ย่ำยียึดมั่นถือมั่นได้อุปาทานเสร็จแล้วก็ไปทำกรรมทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เพื่อให้ได้สะใจเพื่อให้ได้สมใจ แล้วทุกข์หรือวิบากก็ถูกสะสมเพื่อไปรอวันเวียนเกิด เวียนตายในกองทุกข์ แต่คราวนี้พอเรามีปัญญาขึ้นแล้วเนี่ยเราฝึกของเราเรื่อยๆ เผลอก็ได้หลงก็ได้ เพ่งก็ได้แล้ววัดที่ว่าเรากลับเรารู้ทันเร็วมากขึ้นไหม ระหว่างหลงก็รู้อะไรมากกว่ากัน ระหว่างเพ่งก็รู้อะไรมากกว่ากัน ฉะนั้นพอรู้แล้วกลับมาที่ฐานได้ง่ายไหม หรือว่ากลับมาที่ฐานเองอัตโนมัติบ้างไหม บางครั้งพอหลงพอมีความคิดเกิดขึ้นมันวิ่งไปหาความคิด มันไปครึ่งทางแล้วมันวนกลับมาที่ฐานเอง มันกลับของมันเองแค่รู้ทันปุ๊บมันกลับมาเองยังไม่ทันได้จับอารมณ์เลย จิตมันเลยมีปิติมีกำลังที่อยากจะภาวนามากขึ้น อันเราวัดผลของจิตเราอยู่เรื่อยๆต่อไปทุกข์ขนาดไหนที่มาทางกายหรือมาทางใจ เมื่อไหร่ที่จิตไหลออกไปจะไปจมกับมันสติรู้ทันปุ๊บเนี่ยดีดตัวกลับมาที่ฐานเอง ทุกข์กับจิตก็เลยแยกออกจากกันทุกข์ก็เลยไม่เข้ามาเบียดเบียนใจเรา ต่อไปเราก็สามารถเป็นอิสระจากทุกข์ได้แล้วก็นั่งเรียนรู้ทุกข์ไป จะเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายบังคับไม่ได้ ที่สุดแล้วก็ต้อง จบไป เราก็จะสามารถถอนรากถอนโคนของทุกข์ที่มันเคยสะสมไว้ในจิตเราทีละขณะทีละขณะ มันเช็คสติเราก่อน เราเคยฝึกอยู่เรื่อยๆ เมื่อสติเรา เริ่มดีแล้วเราก็แยกรูปแยกนามกันเอาสติที่ดีตั้งมั่นตื่นในผู้ดูผู้รู้นะมาแยก ตอนนี้เห็นไหมกายนั่งร่างกายนั่งจิตเป็นคนรู้ตอนนี้แยกแล้ว นั่งแล้วรู้ว่านั่ง จิตผู้รู้จะเห็นกายที่นั่งจะมีผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ ขณะที่รู้ ว่านั่งตอนนี้หูได้ยินเสียงอาจารย์ หูได้ยินเสียงอาจารย์จิตก็รู้ว่าได้ยินเสียงแล้วจิตก็รู้อยู่ที่ฐาน นั้นกายก็นั่งเป็นฐานหูได้ยินเสียงพอหูได้ยินเสียงแล้วมีความปวดเกิดขึ้นที่ขา เราก็รู้ขณะที่เราได้ยินเสียงเราก็ระลึกรู้ความปวดเลื้อยขึ้นมา เห็นไหมพอได้ยินเสียง สักพักความปวดเลื้อยขึ้นมาก็ยังเห็นกายนั่งอยู่ พอปวดเลื้อยขึ้นมาเราก็รู้นะใจหงุดหงิดก็เห็นใจที่หงุดหงิดหูก็ยังได้ยินเสียงจิตก็รับรู้เสียงไปด้วย พอหงุดหงิดถูกรู้ถูกดู จิตไม่ไปจับกับความหงุดหงิดความหงุดหงิดสลัดจบดับลงไปเฉยๆต่อหน้าต่อตา พอหันกลับมาที่กายอ้าวความปวดก็หายไปซะอีก ของทุกอย่างก็ไม่เที่ยงสักพักเราก็รับฟังอาจารย์ต่อได้ ระหว่างที่ฟังอาจารย์อายตนะมันก็จะแยกออกจากกัน ตาหูจมูกลิ้นกายก็ทำงาน ระหว่างฟังอาจารย์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณต่างคนก็ต่างทำงาน ระหว่างฟังอาจารย์อยู่ อินทรีย์22ก็ได้ รู้ทันอายตนะขณะที่รู้ทันกระทบแล้วเกิดเวทนาขึ้นรู้ทัน แล้วก็แยกแล้วก็โยก็อาศัยใช้พละและพลังของการปฏิบัติ ฝึกแต่ละครั้งที่มันดับ อารมณ์ของเวทนาดับเนี่ย เวทนาคือความยินดียินร้ายหรืออาจจะเป็นเวทนาห้าก็ได้ เมื่อมันดับปุ๊บเนี่ยวงของทุกข์ก็ดับเป็นหนึ่งขณะเช่นกัน หรือจะเห็นเป็นปฏิจจสมุปบาทก็ได้ทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นปัจจัยอาศัยกันเกิด หรือจะเป็นอริยสัจสี่ก็ได้ ในตรงที่แยกรูปแยกนามแล้วแต่จริตของใคร อย่างน้อยๆเห็นก็เห็นเท่าที่เราเห็นได้ กายนั่งแล้วรู้ว่านั่งเนี่ยก็แยกละ พอนั่งเราได้ยินเสียงรู้ว่าได้ยินเสียงก็รู้ละแยกละ แต่ถ้าได้ยินเสียงไหลไปหาเสียงเพราะว่าเกิดยินดีแล้วเกิดตัณหาแสวงหาเสียงอยากรู้อะไร สนใจ อุปทานก็เลยไปยึดเสียงนั้นพอยึดแล้วก็เกิดยินดีพอใจเกิด การทำกรรมขึ้นมา ก็เพลินอยู่ในการฟัง ให้ฟังเนี่ยฟังด้วยสติฟังด้วยสมาธิฟังด้วยปัญญาขณะฟังเราก็สามารถแยกรูปแยกนาม แล้วก็ฟังด้วยการเห็นไตรลักษณ์ไปด้วยได้ นั่งสบายๆแยกรูปแยกนามไป วันนี้วันที่3เราจะนำจิตที่มีคุณภาพมาแยกรูปแยกนามแล้วก็อยู่ที่ปัจจุบัน แยกรูปแยกนามไปเรื่อยๆ คราวนี้เราจะสังเกตเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นของรูปและก็นาม เราจะทำความเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นปัจจัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆเพราะมีสิ่งนี้ถึงมีสิ่งนี้เราจะเข้าใจวงของทุกข์เหตุของการเกิดของทุกข์ มันเกิดได้อย่างไรก็เกิดในปัจจุบันนี้แหละเราจะสังเกตดู บางครั้งเราเดินเดินอยู่กายเดิน กายที่เดินเนี่ย เป็นผลจากการที่จิตสั่งให้มันเดินอันนั้นนามเป็นเหตุ นามมาสั่ง ให้รูปเดิน เวลาจะกินน้ำพอคอแห้งปุ๊บเนี่ย มันอยากกินน้ำ จิตมันก็สั่ง มือก็เอื้อม นั้นนามเป็นเหตุ นามเป็นเหตุรูปเป็นผลนั่นนี้ก็ได้แล้วแต่คนจะเห็น บางครั้งที่เราปวดขา พอปวดขาแล้วเราก็เกิดโกรธ ความปวดเนี่ยก็เป็นเวทนา เป็นเวทนาขันธ์ ทำให้เกิดความหงุดหงิดความโกรธเกิดขึ้นนามก็เป็นเหตุแล้วก็ทำให้นามเป็นผลด้วยก็ได้ มันทั้งเหตุทั้งเหตุทั้งรูปทั้งนามแล้วนามแล้วนามมันมีเหตุในปัจจัยด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมามันประสานกัน แต่ถ้ารูปและนามไม่คุยกันแล้วตอนนั้นจะแย่แล้วชีวิตเรา เราค่อยๆสังเกตเอา เราสังเกตในอีกวงหนึ่งในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก็ได้ พอเวลากระทบ แล้วใจมีปฏิกิริยาต่อการกระทบ กระทบแล้วกระเทือนขึ้นมากระทบแล้วเกิดเจตสิกสามขันธ์ปรุงก็ได้ กระทบแล้วเกิดชอบไม่ชอบก็ได้ กระทบแล้วเกิดอยากไม่อยากเพลินโดยมันก็ได้ ดูซิว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่ถ้ากระทบแล้วเฉยๆก็รู้ว่าเฉยๆอาจจะแค่รับผลของกรรมแต่ไม่ปรุงแต่งต่อเหตุใหม่ไม่มี หรือบางครั้งเรานั่งอยู่ ไม่มีกระทบแล้วจู่ๆความคิดก็กระเทือนเลื้อยขึ้นมาก็ได้ ขอให้เห็นการเกิดขึ้นของรูปและนาม แล้วนั่งอยู่แล้วก็เกิดเบื่อขึ้นมา เห็นความเบื่อเลื้อยขึ้นมา พอดูซิเมื่อกี้ไม่เบื่อตอนนี้เบื่อละแต่พอรู้ทันความเบื่อตั้งอยู่แล้วมันไม่ดับนะมันเป็นทุกขังเพื่อพัมก็หายไปเป็นอนัตตา เราไม่ได้ทำอะไรกับมันนะเราแค่ศึกษามันอยากเรียนรู้มัน เพราะนั้นเราจะเข้าสู่วิปัสสนาเราจะ เรียนรู้ทุกข์คือเรียนรู้ขันธ์ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดขึ้นก็ได้มันตั้งอยู่ไม่ดับก็ได้มันตั้งอยู่แล้วดับก็ได้เราดูเขาอย่างที่เขาเป็น เพื่อเราต้องการเห็นความจริงของเขาเราต้องการศึกษาเขา เขาไม่ดับแล้วสงสัยก็รู้ว่าสงสัยแล้วโยนิโสดูสงสัย มันอยู่กับปัจจุบันถ้าจะเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นของรูปนามก็คือเราจะเห็นความคิดนี่แหละมันเกิดขึ้นมา เห็นร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายทำงาน ร่างกายเดินจงกรมร่างกายสวดมนต์ร่างกายนั่งกรรมฐาน ดูลมหายใจก็ได้ดูไปเรื่อยๆสบายๆสักพักหนึ่งความคิดเลื้อยขึ้นมา นั้นเราดูกายเพื่อให้ทันใจที่ปรุงแต่ง นั้นพอกายกระทบปั๊บใจเลื้อยขึ้นมาคิดเราจะเห็นความคิดเลื้อยขึ้นมา พอเห็นความคิดเลื้อยขึ้นมาเราจะเห็นเลยอนิจจัง จากไม่มีแล้วมีเกิดขึ้น แล้วพอมันตั้งอยู่แล้วบีบบังคับตั้งอยู่แล้วบีบบังคับมันจะไม่ดับก็ได้เพราะเรียกว่าทุกขัง แล้วมันก็เสื่อมไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ก็ทุกขัง ถ้ามันเกิดตามเหตุตามปัจจัยบังคับไม่ได้ก็คืออนัตตาที่สุดแล้วมันก็ดับไปก็เป็นอนัตตาเช่นกัน ฉะนั้นเราต้องการที่จะจับอารมณ์รูปและจับอารมณ์นามให้ได้เพราะเราฝึกสติกับสมาธิมา2 วันละวันที่3แล้วเราเอาสมาธิกับสตินั้นมาจับอารมณ์รูปมาจับอารมณ์นามมาจับว่าจิตไหลจิตฟุ้งจิตหลงจิตเพ่ง ถ้าเรารู้ รูปรู้นาม แล้วรู้จิตที่มันวิ่งมันไหลมันไม่ตั้งมั่นแล้วนะต่อไปการภาวนาก็จะง่ายขึ้น นั้นเราจะเห็นกายเห็นใจเห็นกายเห็นใจเราก็จะเห็นจิตที่ไหลไปไหลมา ต่อไป เราก็จะเห็นวงของปฏิจจสมุปบาทวงของทุกข์ และวงของเหตุของการเกิดทุกข์ จะเห็นเลยว่าทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นผล ที่เราจะต้องมีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัส ที่เราต้องเกิดมามีหน้าตาแบบนี้ผิวอย่างนี้สีพรรณอย่างนี้แต่งงานกับคนนี้ใช้ชีวิตอย่างนี้สนใจในสิ่งนี้ ไม่มีคำว่าบังเอิญทุกอย่างเป็นเหตุของกรรมเก่าด้วยอวิชชาเพราะความไม่รู้ ทำให้เราต้องทำกรรมเพื่อให้ได้มาเกิดในชาตินี้ เมื่อมาเกิดแล้วก็มีตาหูจมูกลิ้นกายที่จะต้องมารับผลของกรรมเก่า ต้องมีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัส เมื่อได้กลิ่นรับรสสัมผัสได้เห็นได้ยิน กระทบแล้วเนี่ย รับผลของกรรมเก่าเสร็จแล้ว มันกระเทือนมาทางใจที่เจตสิกสามขันธ์ที่มีเวทนาสัญญาสังขาร กระทบแล้วกระเทือนขึ้นมาในความนึกคิด ไอ้ตัวนึกคิดเนี่ยจะเป็นชนวนของเหตุใหม่ เพราะตรงที่กระทบที่ปัญจทวารเป็นผลของกรรมเก่าที่ต้องเป็นแบบนั้น แต่พอใจเลื้อยขึ้นมาตรงที่เลื้อยขึ้นมาเป็นชนวนเป็นเชื้อไฟ ของเหตุใหม่ ที่จะต้องทำให้เราไปจมกับอารมณ์ เมื่อไหร่ที่เราเกิดความยินดียินร้ายเกิดชอบไม่ชอบ ในอารมณ์นั้นเป็นตัวเปิดประตูให้เหตุใหม่คือตัณหาเข้าไปแสวงหาอารมณ์ที่เจตสิกปรุงแต่งนั้น ฉะนั้นพอกระทบแล้วกระเทือนขึ้นมา พอกระเทือนแล้วเป็นเหตุให้ชอบหรือไม่ชอบยินดีและยินร้ายเกิดขึ้น เลยทำให้ตัณหาแสวงหาด้วยกามตัณหาไปยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เลยอยากให้มันได้อยากให้มันอยู่นานๆหลงเพลินกับมันอยู่นานๆ หรือว่าอยากได้อยากมีอยากเป็นด้วยภวตัณหา หรือกระทบแล้วเกิดความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นด้วยวิภวตัณหา เมื่อตัณหาแสวงแล้วนะจิตเราปราศจากซึ่งอิสระแล้วเราจะต้องเอาให้ได้ จะต้องอยากเมื่อไหร่ที่เราอยากได้เนี่ยจิตของเราไม่เป็นอิสระเลยเราจะต้องทำทุกอย่างให้ได้อย่างที่กิเลสบงการเรา เมื่อเราแสวงหาจนไปถึงอารมณ์นั้นแล้วเนี่ยจิตก็เลยไปยึดในอารมณ์ที่เจตสิกสามขันธ์ปรุง จะเป็น เวทนาสัญญาสังขารก็ได้พอยึดปุ๊บอุปาทานจับปั๊บทันที พอจับปั๊บเป็นตัวเป็นตนในอารมณ์นั้นทันที พอเป็นตัวตนในอารมณ์นั้นปุ๊บเนี่ยเราเป็นเหตุให้ ตัณหาและอุปาทานควบคุมจิตให้ไปทำกรรม ตรงนี้แหละตัวตนมันเกิดขึ้นแล้วเพราะอุปทานยึดแล้วเป็นเราแล้วพอเป็นตัวเราแล้วก็จะคายออกมาด้วยการแสดงตัวตนออกมา แสดงตัวตนออกมาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ด้วยร่างกายแบบนี้กินแบบนี้อยู่อย่างนี้ใช้ชีวิตแบบนี้ <coughs> พูดแบบนี้ คิดแบบนี้ เราทำบ่อยๆบ่อยๆพอทำอย่างนี้บ่อยๆปุ๊บอาสวะ กิเลสที่หมักหมมนอนเนื่องก็ลงสู่ตะกอนกลายเป็นเราเป็นเขาเป็นเรานิสัยแบบนี้เป็นตัวเป็นตน พอเสร็จแล้วก็ส่ง ผลของกรรมเข้าสู่ภวังคจิต สะสมเพื่อจะรอมีชาติชรามรณะมีทุกข์ต่อไป แล้วค่อยอนุสัย มีกำลังขับเคลื่อนภพให้ยาวนาน ทุกครั้งที่จิตไหลออกไปหาการกระทบทางปัญจทวาร ตรงนั้นสังสารวัฏ ยาวนานไปอีกหนึ่งขณะจิตอีกหนึ่งขณะจิต งั้นถ้าเราหลงแต่ละครั้งหลงแต่ละครั้งเนี่ย สังสารวัฏทุกข์เนี่ยก็ขับเคลื่อนให้เราวนอยู่ในกองทุกข์ วนอยู่ในทุกคุกของสังสารวัฏ แต่ถ้าเรารู้ทัน จิตนั้นแยกออกจากอารมณ์ เมื่อจิตแยกออกจากอารมณ์แล้วเนี่ยจิตไม่ไปจับอารมณ์อารมณ์เลยถูกรู้ถูกดู เสร็จแล้วเห็นมันกระเทือนมาทางใจกระทบแล้วกระเทือนมาทางใจเห็นความคิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโดยจิตไม่ไปจับเมื่อความคิดดับปุ๊บเนี่ย เหตุใหม่ เรารับผลของกรรมแล้วนะแต่เหตุใหม่เนี่ยที่จะเป็นที่ตั้งของเวทนาเป็นที่ตั้งของตัณหาเป็นที่ตั้งของอุปาทานไม่มี เมื่อไม่มีแล้วการจะไปทำกรรมทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการจะทำผิดศีลไม่มีเกิดขึ้น เลยทำให้ชาติชรามรณะแล้วก็ทำให้อาสวะกิเลสนั้นไม่ได้อาหาร <coughs> ความเป็นตัวตนเราขาดไปหนึ่งขณะ ทำให้อนุสัยที่อยู่ในภวังคจิตก็ไม่ได้อาหาร ก็เบาแรงลง แต่ผลของกรรมก็ยังขึ้นวิถีของการเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสเพราะเราเกิดมาแล้วเราต้องมีการต่อเนื่องการรับผลของกรรมไม่มีสิ้นสุด แล้ววันหนึ่งเราทำกรรมไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เราที่ผ่านมากี่ชาติเราไม่รู้เราทำอะไรบ้าง มาถึงชาตินี้เป็นโอกาสสำคัญที่เรา จะสามารถหยุดมันได้ทีละขณะทีละขณะทีละขณะ จนกระทั่งอินทรีย์แก่กล้าเป็นสมุเฉทประหาร เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้วงจร ของเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นของรูปนาม เรารู้เพราะสิ่งนี้ถึงมีสิ่งนี้ เพราะมี อายตนะ ถึงมีผัสสะเพราะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจถึงมีการกระทบมีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสโดยนึกคิด พอเวลามีการกระทบแล้วเนี่ยอวิชชาควบคุมจิตให้ไหลไปเพลิดเพลินพอใจในวัตถุกาม เมื่อไหลไปยินดีพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็เกิดความ ยินดีพอใจ หรือเกิดเจตสิกสามขันธ์เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นอายตนะเป็นเหตุ ให้มีผัสสะ เมื่อผัสสะเกิดขึ้นแล้วเป็นเหตุให้เกิดความยินดียินร้าย เมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกต่อสิ่งที่กระทบนั้น มีความยินดียินร้ายเราเป็นตัวเปิดช่วง ให้ไฟแห่งทุกข์ <coughs> ให้เหตุใหม่ก็คือตัณหาเนี่ย เข้ามาเกิด ความแสวงหาอารมณ์นั้น มันก็มีตัณหาสาม กามตัณหาคือเพลิดเพลินหลงไปกับมันและอยากให้มันอยู่นานๆวิภวตัณหาคือวัตถุกามกระทบแล้วอยากได้อยากมีอยากเป็น หรือว่ากระทบแล้ว เกิดความไม่ชอบไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นก็ตัณหาเพราะฉะนั้นตัณหามีสามตัว ถ้าเราไม่มีสติลงปัจจุบันแล้วเนี่ยจิตไหลไปปุ๊บ เมื่อไหลปุ๊บเวทนามาตัณหาเสียบปั๊บทันที เมื่อตัณหาเสียบปุ๊บอุปทานจับเปรี้ยงขันธ์ห้าเป็นของเราทันทีละ เมื่อเป็นของเราเราก็ระบายออกมาแสดงความเป็นตัวตนทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เมื่อไหร่ที่มีตัวตนเนี่ยเราปฏิบัติเห็นแล้วมันน่าอายจริง เวลาจะพูดเราก็แบบนี้เวลาจะคุยแบบนี้คิดแบบนี้นิสัยแบบนี้กินอย่างนี้ดื่มอย่างนี้ ลืมตัวทุกครั้งเลยเป็นเราทุกครั้ง แต่ถ้าเรามีสติ อยู่ที่ปัจจุบัน รู้อยู่ที่ฐานแยกตรงที่แยกไม่มีเรานะมีแค่อายตนะขันธ์ธาตุปฏิจจสมุปบาทมีแค่รูปนาม ตรงที่มันแยกแล้วก็เดินจงกรมนั่งกรรมฐานอยู่ในชีวิตประจำวันของเราไป สักพักหนึ่งพอกระทบ เราก็จะรู้ว่ามีการกระทบที่ปัญจทวาร แล้วความคิดเลื้อยขึ้นมาเราก็จะเห็นความคิดเลื้อย พอความคิดเลื้อยเนี่ยเราจะพิจารณาธรรมะแล้วนะตรงพิจารณาเนี่ยเราจะเอาจิตตั้งมั่นในการเห็น จากไม่มี แล้วมีเกิดขึ้น พอมีแล้วมันตั้งอยู่ตั้งอยู่ตรงที่มันตั้งอยู่แล้วไม่ดับนะจิตต้องตั้งมั่นแล้วถึงฐานมีกำลังพอที่เห็นมันตั้งอยู่ เห็นไหมเป็นทุกข์ เห็นไหมบีบบังคับใจ พอมันตั้งอยู่แล้วอาจจะเกิดความยินร้ายยินดีอาจจะเกิดตัณหาแล้วก็ดูมันต่ออีกแล้วก็ดูไตรลักษณ์ของมันต่ออีก เมื่อมันดับไม่ดับก็เรื่องของมันแต่เราเห็นไตรลักษณ์ของมัน เราก็ตั้งดูไปเรื่อยๆฉะนั้นมีการรับผลของกรรมแต่ไม่มีใครเป็นผู้รับผลของกรรม อารมณ์ที่กระเทือนเลื้อยขึ้นมาที่จะเป็นที่ตั้งของการแสวงหาก็ไม่มีเพราะจิตของเรามีคุณภาพ เพราะจิตของเราไม่ได้เป็นจิตอวิชชา จิตของเราเป็นจิตวิชา คือเรามีสติอยู่ที่ฐาน แยกรูปแยกนามแล้วเราก็เห็นเลยนะเหตุปัจจัยของการเกิดของมัน กระทบแล้วกระเทือน กระทบแล้วกระเทือนเสร็จแล้วเกิดเวทนาตัณหาอุปทานตามมาเรารู้ทันหมด เราสามารถที่จะเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดเราเลยสามารถทำลายเหตุปัจจัยของการเกิดได้ <coughs> เพราะเรารู้วงจรของมันแล้ว <coughs> พอเรารู้วงจรของมันแล้วเนี่ยเราเลยทำลายวงจรของมันได้ วิธีจะทำลายวงจรนั้นคือมรรควิธี ก็คือการบ้านที่อาจารย์ให้ อันนั้นฝึกของเราไว้อยู่ที่ปัจจุบันถ้าอยู่กับปัจจุบันเนี่ยนั่งก็รู้ว่านั่งหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ สักพักหนึ่งจิตมันเผลอไปที่ไหนไม่รู้พอมันเผลอปุ๊บสติก็จะรู้ทัน คราวนี้มันเผลอนาน หรือเผลอสั้น เผลอบ่อยก็รู้บ่อยเผลอสั้นแสดงว่าสติดีเผลอนานไปรู้เรื่องเลยเรื่องนั้นไม่จบเลยแสดงว่าสติไม่ดี ถ้ามันนานเกินไปแล้วพอสติรู้ทันปุ๊บเนี่ยพาจิตกลับมาที่ฐานให้ได้ก่อน นั้นภพของการฟุ้งซ่านก็จะดับภพของการรู้ก็จะเกิดขึ้น ไม่ได้ต้องสนใจเนื้อเรื่องแต่สนใจจิตเราก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นจิตไม่มีคุณภาพเราต้องพาจิตกลับมาที่ฐานให้มีคุณภาพก่อน เมื่อจิตตื่นตั้งมั่นแล้วค่อยๆรู้แล้วก็โยนิโส แต่ขณะที่จิตไหลไปที่อารมณ์เราโยนิโสไม่ได้เพราะผู้รู้ไม่มี มันไหลไปแล้วไม่มีทางอะไรเลย มีทางเดียวก็ต้องกลับมาที่ฐานให้ได้ก่อน พอกลับมาที่ฐานปุ๊บพอมันคิดถึงจะรู้ว่าคิดพอเห็นความคิดตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นั่นถึงใช้ได้หรือถ้าเดินอยู่ไหลไปที่ขาทำอะไรไม่ได้ต้องรู้ทันว่าไหลแล้วนะกลับมาที่เห็นร่างกายเดิน เมื่อเห็นร่างกายเดินปุ๊บจิตก็จะตั้งมั่นแล้วไหลไปอีกก็รู้อีกแล้วกลับไปเห็นร่างกายอีก ทำจนกระทั่งจิตตื่นเป็นผู้ดูผู้รู้ไม่เข้าไปจมกับร่างกายไม่เข้าไปจมกับจิตใจแต่จิตจะเห็นกายและใจทำงาน จิตจะรู้นอกรู้ในรู้ตัวทั่วพร้อม และจะรับรู้อารมณ์ได้หลากหลายอารมณ์ในขณะเดียวกันถ้าเราฝึกผู้รู้ตื่นขึ้นมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตซิปัจจุบันฟังอาจารย์อยู่รู้สึกตัวไหม มีสติเห็นร่างกายนั่ง แล้วถ้ามีนิวรณ์เกิดขึ้นเราเห็นไหมเรายังแพ้นิวรณ์อยู่หรือเปล่า เข้มแข็งไหมต่อสู้เอา นั่งไปแยกรูปแยกนามไป สักพักหนึ่งพอมันปวดขาขึ้นมารู้ว่าปวดพอปวดขาแล้วเกิดไม่ชอบมันพอปวดขาแล้วเกิดไม่ชอบหรือพอสักนั่งอยู่แล้วมันฟุ้งขึ้นมารู้ว่าฟุ้งพอฟุ้งแล้วก็ไม่ชอบอยากให้หายฟุ้งให้รู้ทันในสิ่งนี้ หรือนั่งไปฟังอาจารย์หูได้ยินเสียง แล้วก็รู้สึกตัวไปด้วยพอหูได้ยินเสียงแอร์พัดเข้ามาที่ร่างกายแล้วเย็นก็รู้ว่าเย็นเย็นแล้วพอใจก็รู้ว่าพอใจ สักพักก็ฟังอาจารย์ต่อหูได้ยินเสียงแล้วเกิดปิติ หูได้ยินเสียงเป็นเหตุให้ปิติเลื้อยขึ้นมา เราก็เห็นปิติเกิดขึ้น งั้นเราจะจับอารมณ์รูปอารมณ์นามจะเห็นเหตุเห็นผลพอปิติเกิดแล้วชอบ ปิติเกิดไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือหันมาดูใจว่ามีปฏิกิริยาอะไรกับปิติ ชอบไม่ชอบอยากได้อีกให้รู้ทัน เราจะเห็นวงจรของทุกข์เราจะเห็นเหตุปัจจัยของมัน ถ้าเราไม่รู้ทุกข์เราไม่รู้เหตุของทุกข์ เราก็จะถูกทุกข์และเหตุของทุกข์ที่พาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ มันสังเกตนะขณะที่ขันธ์ห้าเกิด ขันธ์ห้าเกิดที่ไหนเกิดที่อายตนะ ขันธ์ห้าเกิดตอนไหนเกิดเพราะอะไรเกิดเพราะการกระทบผัสสะนี่เอง งั้นถ้าเราอยู่ที่ปัจจุบันเราก็จะเห็นอายตนะเห็นขันธ์ห้าทำงาน กระทบปุ๊บขันธ์ห้ามาเจริญทางใจ กระทบปุ๊บคิดขึ้นมา รู้ว่าคิด พอรู้ว่าคิดแล้วก็ตั้งมั่นดูความคิดไป สักพักความคิดจะเกิดหรือดับ ก็เรื่องแล้วแต่มันพอคิดเกิดขึ้นแล้วชอบไม่ชอบให้รู้ทัน พอชอบแล้วเกิดหลงไปกับมันให้รู้ทัน ถ้าหลงไปแล้วทำอะไรไม่ได้ก็กลับมาที่ฐานก่อน แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วเกิดอยากขึ้นมารู้ทันว่าอยากดับนั่นคือได้ปัญญา นั้นเราฝึกให้จิตเรามีคุณภาพทุกขณะจิตทุกขณะจิต นั้นเราจะไม่ปล่อยให้พลาด เราจะภาวนาต่อเนื่องไป ภาวนาไปเห็นเหตุปัจจัยของการเกิดของรูปนาม นั่งอยู่เห็นความคิดเกิดขึ้นมาเลื้อยขึ้นมาเห็นไหม กายนั่งอยู่เห็นกายสบายๆเมื่อกายสบายๆเกิดเวทนาทางกายขึ้นเห็นไหม เกิดปวดขาจู่ๆก็ปวดขึ้นมา นั่งอยู่พอปวดขาแล้วเกิดหงุดหงิดไม่ชอบเห็นไหม นั่งๆไปแล้วไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้เห็นไหมความคิดเลื้อยขึ้นมา นั้นถ้าอยู่กับปัจจุบันจริงๆมีผู้รู้ผู้รู้จะเห็นอารมณ์รูปและอารมณ์นาม แล้วก็จะมีผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้นะครับนั้นนั่งไปแล้วก็ใช้เวลาศึกษาตัวเองยังไม่ต้องสนใจอารมณ์ที่กระทบแต่สนใจจิตเราก่อน คราวนี้เมื่อจิตเราตื่นเป็นผู้ดูผู้รู้แล้วคราวนี้เราค่อยมาแยกรูปแยกนาม แล้วก็อยู่กับการแยกรูปแยกนามไปเรื่อยๆจนกระทั่งสภาวะธรรมเกิดขึ้น มีผัสสะเข้ามาแล้วเกิดเวทนากระทบแล้วกระเทือนเห็นไหมกระทบแล้วเกิดตัณหาเห็นไหม บางครั้งกระทบแล้วอาจจะเกิดที่เจตสิกสามขันธ์ บางครั้งกระทบแล้วอาจจะเกิดเวทนาชอบไม่ชอบ บางครั้งกระทบอาจจะเกิดตัณหาเลยก็ได้ บอกไม่ได้งั้นการจะดูจิตเนี่ยดูความคิดเนี่ยให้มันเกิดขึ้นมาก่อนถึงจะรู้ทันมัน กระทบแล้วโกรธขึ้นมา กระทบแล้วอาจจะหลงก็เลยได้กระทบแล้วอาจจะไม่ชอบกระทบแล้วอาจจะไม่อยากได้ เราบอกไม่ได้งั้นเราดูกายไปเรื่อยให้ความคิดมันเลื้อยขึ้นมาเราถึงจะรู้ทันมัน งั้นถ้าเรารู้ทันนะอารมณ์ทั้งหลายก็จะแยกเราก็จะไม่หลงไปทำกรรมด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตัวตนก็จะขาดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นฝึกอยู่ที่ปัจจุบันให้รู้ทันเหตุรู้ทันปัจจัยรู้ทันเหตุรู้ทันปัจจัย รู้ทันวงของทุกข์วงของปฏิจจสมุปบาท แล้วเราจะทำลายทุกข์และเหตุของการเกิดทุกข์เพราะเราจะกลับมาเดินมรรคที่จิตของเรา นิโรธและความเป็นอิสระจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพิจารณาตามการบ้าน ฝึกอยู่ที่ปัจจุบันที่วิหารธรรมบ่อยๆเมื่ออยู่ที่ปัจจุบันที่วิหารธรรมแล้วต่อไปก็ตามรู้กายรู้ใจ ก็คือรู้ทันการกระทบนี่แหละพอขันธ์ห้าปรุงเกิดขึ้นเนี่ยยังสังเกตดูนะถ้าจิตไหลจิตเพ่งจิตหลงจิตจมให้รู้ทันกลับมาที่ฐานให้บ่อยขึ้นแสดงว่าสติยังไม่ดียังไม่เข้าสู่ทางสายกลาง แต่ถ้าอยู่ที่ฐานสบายๆแล้วเวลากระทบจิตรู้ทันการกระทบแสดงว่าสติเราดีแล้วสมาธิเกิดแล้ว พอกระทบรู้ทันการกระทบพอกระทบแล้วมันกระเทือนขึ้นมาเห็นใจเลื้อยขึ้นมาแสดงว่าเราเห็นละ ให้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าจิตยังไหลยังเพ่งยังจมอยู่ให้รู้ทันแล้วก็กลับมา แต่ถ้าเกิดกระทบแล้วใจตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้เห็นทุกอย่างต่างคนต่างทำงานเห็นกายก็เป็นส่วนหนึ่งใจก็เป็นส่วนหนึ่งต่างคนต่างทำงานแล้วเห็นกระทบแล้วใจเลื้อยขึ้นมากระเทือนหรือเห็นความคิดเลื้อยขึ้นมาของมันต่างหากก็ได้ ให้รู้อย่างที่เขาเป็นบางครั้งกระทบแล้วไม่กระเทือนก็รู้อย่างที่เขาเป็น สงสัยก็รู้ว่าสงสัย สงสัยดับก็รู้ทันเอาสงสัยไม่ดับจะไหลไปหาสงสัยรู้ทันเอาจิตกลับมาที่ฐานก่อน เพราะฉะนั้นถ้าสงสัยรู้ทันเราแยกสงสัยออกจากจิตเราก็เห็นสงสัยดับไปนั่นก็ถือว่าดีละแต่ถ้าจิตไหลไปหาสงสัยรู้ทันกลับมาที่ปัจจุบันนะครับพยายามศึกษาแล้วเอาหลักลงใช้เรานั่งประมาณชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้จิตเนี่ยมันมีคุณภาพในการตามรู้ตามดู ไม่ได้นั่งเพื่อสงบไม่ได้นั่งเพื่อดีแต่นั่งเพื่อให้สติเกิดสมาธิตั้งมั่นเราจะได้เดินปัญญาพรุ่งนี้เราจะเดินปัญญากันเพราะจิตเริ่มรู้อารมณ์มากขึ้นสติเริ่มมากขึ้นสมาธิดีขึ้นเราจะนำคุณภาพของจิตไปเดินปัญญาได้แต่ถ้าเรายังไม่จับรูปไม่จับนามยังไม่เห็นรูปเห็นนามยังไม่เห็นเหตุปัจจัย ยังไม่เห็นการเกิดขึ้นของอารมณ์เราก็จะขึ้นวิปัสสนาไม่ได้เราก็จะไปค้างแงะอยู่ตรงกลาง ไปต่อก็ไม่ได้กลับมาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาฐานให้มันแน่น ต่อไปสังสารวัฏก็จะอยู่ในกำมือของเราต่อเนื่องเอานะ